สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลักสูตรทรัพยากรการเกษตร หลักสูตรที่จะทำให้คุณเข้าใจวิธีในการลดความเสี่ยง ในการผลิตทางการเกษตร เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากสภาพแวดล้อม ทั้งจากศักยภาพการผลิตของดิน ความพร้อมของน้ำหรือแหล่งน้ำ รวมถึงการใช้ปุ๋ย โดยจะมีรายละเอียดให้คุณได้ศึกษาทำความเข้าใจในหลักสูตรนี้ตามที่ปรากฏนี้เลยครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีได้เข้ามามีบทบาทกับเรา ไม่ใช่แค่ในชีวิตประจำวันเท่านั้น ในทางการเกษตรเองก็เช่นกัน ปัจจุบันได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาร่วมในการวางแผนการผลิตด้วย เพื่อลดความเสี่ยงในการผลิตทางการเกษตร ทั้งจากสภาพอากาศที่แปรปรวน หรือสภาพดินที่ไม่อำนวย ดังนั้นก่อนที่จะมีการปลูกพืช เราจะต้องประเมินการผลิตของดิน ความเหมาะสมของดินในการผลิตให้ดีก่อนที่จะลงทุน และนี่ก็คือวิธีในการประเมินศักยภาพของดินนะครับ มี 3 วิธีด้วยกัน สนใจวิธีไหน ลองคลิกดูได้เลยครับ